This ain't a song for the broken hearted.
ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกมวยไทยออนไลน์ของเราทุกท่านทุกท่านนะครับวันนี้ผมแก้วมังการนะครับพร้อมผู้จัดการจิ้นเจเจ มานั่งทำรายการพูดจาภาษาเซียนซึ่งคุณจิ้นแหมระยะนี้หน้าตาแจ่มใสเหลือเกินนะ
ครับ
เมื่อวานนี้มีธุระภารกิจแฟนๆบ่นกันเต็มเลยนะฮะ
ครับ
อ้าวคุณซินบอกว่าหายไปไหนอ่ะ
อ๋อไม่ได้หายไปไหนครับพี่แก้วพอดีเมื่อวานนี้ทีแรก
ครับ
คุยกับ คุณเอบอกว่าจะมาจัดรายการพอดี หมอเกิดนัดกระทันหันว่าให้ไปดู ฟัน
หมอนี่หมอฟันเนี่ยไม่ใช่หมอนวดนะ
ครับผม เขาเรียกว่าหมอคลินิก
เอาหมอคลินิก
ทันตแพทย์
ครับครับ
พอดีนัดไปเช็คฟันว่ามันเป็นอะไรมั่งอะไรเงี้ยก็เลยพอดีโทรบอกน้องบอลว่าพอดีวันนี้ ไม่ได้เข้าแล้วก็ผมก็เลยไปต่อ เลยไปทำธุระต่อไปทำทะเบียน
ครับ
ต่อทะเบียนรถ เพราะว่าพอดีไปซื้อรถมาคันหนึ่งก็เลยไปต่อทะเบียนมาครับ
ตอนนี้หลายคันเหลือเกินนะรถอะ
ก็มีอยู่ 2-3 คันครับพี่แก้วก็พอดีครับพอดีลูกเยอะก็
ครับ <laughs> แบ่งกันใช้ใช่ไหม
ครับ ครับก็วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยครับ ผม จินเจเจมารายงานตัวกับท่านแล้วก็มา พูดคุยพูดจาภาษาเซียนหรือว่าท่านอยากจะมีเกี่ยวกับเรื่องมวยอยากจะเสนอแนะ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะดูมวยคู่ไหนอยากจะเอามวยคู่ไหนใครกับใครชกกันหรือว่าใครกับใครต่อยกัน
ครับ
ประกบมาได้ผ่านน้องบอลผ่านส่งผ่านทางไลน์มาได้หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์มวยไทยออนไลน์ แล้วก็ บอกมาได้ครับว่าอยากจะดูน้ำหนักนี้คู่นี้ พอจะพิจารณาได้ไหมพอจะเสนอกับโปรโมเตอร์ได้ไหม
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราเป็นผู้ประสานให้กับทุกโปรโมเตอร์นะ
ทุกๆศึกครับพี่แก้วไม่ว่าจะเป็นลุมพินีราชดำเนินหรือว่าอยากจะชกอ้อมน้อยก็เดี๋ยวจะบอกทางเสมีให้ถ้าอยากจะชกช่อง7ก็อยากจะบอกทางเฮชุนให้แต่ต้องเป็น <coughs> มวยในสังกัดแล้วมวยในเครือ
ครับ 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 มวยในสังกัดเขาอะ ครับ
แล้วก็มวยในศึกในสายครับพี่แก้ว
ที่มันเป็นไปได้
เขาเรียกว่าถ้าน้ำหนัก สมดุลกันหรือว่าน้ำหนักไล่เลี่ยกันใกล้เคียงกันดูว่าเหมาะสมพี่แก้วดูว่าเหมาะสมครับ
ครับ ครับ ครับแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่าต้นสังกัดอยู่กับใครนะ
ครับ
อย่างกรณีตอนนี้นะครับในทีมงานของคุณชุนเขาก็
ครับ
จัดควบคู่ไปกับวันทรงชัยแต่มันเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าไปสายของเพชรยินดีไอ้ตรงนี้ยากนิดหนึ่ง
ครับ พี่แก้ว ผมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับ <coughs> ในโลกนี้ครับพี่แก้วครับ
มันต้องทำได้
ว่า ไม่มีอะไรที่ว่ายากเกินกว่าที่ว่าเราจะ
ครับ
ให้อภัยกันหรือว่าให้ซึ่งกันและกัน
ครับ
ครับ
เอาก็นั่นเป็นความมั่นใจของคุณจิ้นนะฮะ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับสำหรับสมาชิกมวยไทยออนไลน์ก่อนอื่นนะฮะต้อง ขอบคุณนะสำหรับมวยไทยออนไลน์นะครับที่เปิดโอกาสให้ผมแก้วมังการแล้วก็จิ้นเจเจมาดำเนินรายการตรงนี้นะฮะ
ครับ
และก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเป็นสมาชิกนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นและโปรโมชั่นของเราเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะฮะ 2,000 บาทนี่ไม่ได้คิดนะฮะเพียงแต่ท่านฝากมานะครับจากนั้นนะครับท่านก็จะเป็นสมาชิกกับเรานะฮะการเป็นสมาชิก 2,000 บาทอันนี้เราไม่ได้คิดเงินท่านนะฮะเพียงแต่ว่า 2,000 บาทฝากมาเพื่อร่วมสนับสนุนหรือ
เขาเรียกว่าเปิดเว็บไซต์
เปิดเว็บไซต์
เปิดเป็นสมาชิกครับพี่แก้วก็คือ
ครับ
2,000 บาทเนี่ยเราฝากมา
ครับ
ท่านอยากจะชอบวันนี้สองคมหรืออยากจะชอบคชสาร
ครับ
ท่านอาจจะ สมัครแล้วก็เล่นตัวใดตัวหนึ่ง
เรียกว่ามาเพิ่มปั่นให้จาก 2,000 บาทอาจจะเป็น 4,000 บาทจาก 4,000 บาทก็อาจจะเป็น 8,000 บาทได้
หรืออาจจะหมดเลยก็ได้
ไม่แน่ไม่แน่นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านด้วยนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะโทรมาที่
<laughs> ถูกไหม ครับ
0912345001 0912345002 และ 0912345003 หน้าจอของท่านขณะนี้ขึ้นเบอร์อยู่นะครับก็ใช้บริการหรือเป็นสมาชิกกับเรานะครับ
เขาเรียกว่าอย่างนี้ครับคุณแก้ว
ครับ
จำง่ายครับเบอร์โทรนี่ 0912345001
ครับ
จำง่ายมากครับพี่แก้วแค่ท่านจำแค่
ครับ ครับ
091แล้วก็จำแค่001อย่างนี้นี่ถือว่าไม่ต้องไปจำอะไรอีกแล้ว
ครับครับครับก็ใช้บริการกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับโปรโมชั่นฟังมวยหูฟรีตั้งแต่วันจันทร์ชนวันอาทิตย์นะครับเรียกว่า
ทุกๆวัน
ทุกๆวันเรามีภาคสดให้ท่านได้ติดตามกันนะครับ
ครับ
เรามาเรื่องผลการชกก่อนเพราะสมาชิกของเราบางท่านเนี่ยเล่นเลทไว้ยังไม่ทราบว่าผลการชกเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
มาดูศึกเพชรยินดีเมื่อวานนี้นะครับคู่แรกเป็นเพชรสาธิตกับแซมสั้นโนนแดงยิมมวยคู่นี้นี่ขึ้นมาก็ยังไม่น้องเล่นกันนะ
ครับ
หมด4ยกขึ้นยกที่5นะครับไอ้เจ้าเพชรสาธิตเนี่ยรูปร่างได้เปรียบนะครับเป็นต่อประมาณ 5-61 นะครับครบยกเพชรสาธิตสาธิตดีนะครับชนะคะแนนแซมสั้นโนนแดงยิมไปนะ คู่ที่2เป็นแบงค์ไทยอสสกาวรัตน์นะครับกับศิลปะไทยบางกอก 2007 คู่นี้ศิลปะไทยรูปร่างได้เปรียบนะแต่ขึ้นมาราคาอยู่ที่ไอ้เจ้าแบงค์ไทยเป็นต่อประมาณ 5432 นะครับหมด3ยกขึ้นยกที่4นะครับไอ้เจ้าแบงค์ไทยเนี่ยฮะเป็นต่อประมาณ 74 3274 นะครับ
ครับ
และหมด4ยกก็แบงค์ไทยยังคงเป็นต่อนะครับ11ถึง15 1รูปมวยทรงมวยนี่แข็งแรงนะครับครบนะครับครบยกแล้วเนี่ยเพชรสาธิตนะครับเพชรสาธิตก็ ขอไป แบงค์ไทยครับแบงค์ไทยก็ชนะคะแนนไอ้เจ้าศิลปะไทยบางกอก 2007 ไปนะครับ มาถึงคู่ที่3ครับคู่ที่3ก็เป็นเพชรเอกนะฮะอยุทธนากับจงสนั่นจ่าบ่าวกองสืบคู่นี้พลิกนะฮะ
ครับ
ยกหนึ่งก็ร้องกันตามเชิงก็เล่นกันแบบเบาๆนะเล่นกันไม่แรงเท่าไหร่นะครับหมดยกแรกนะต่อมายกที่2นะครับ ยกที่2อ๋อเดี๋ยวก่อนนะฮะผม
ทางเพชรเอกก็ยังเป็นต่ออยู่นะพี่แก้ว
เพชรแต่เพชรเอกเป็นต่อนะ
เป็นต่อ <coughs> ขอไปครับ เป็นต่อ2152ครับพี่แก้ว
ครับแล้วหมด3ยก
หมด3ยกกลับมาไปลองนะฮะพี่แก้ว
ครับไอ้เจ้า
เพราะว่าเจ้าเพชรเอกเนี่ยไม่สู้เลย
ครับไม่สู้ใน
คือว่าก็เวลาอย่างนี้ครับพี่แก้ว
ครับ
มวยเนี่ยพอเห็นว่าทางเจ้าจงสนั่นเนี่ยขวาง
ครับ
เจ้าเพชรเอกเนี่ยก็จะเอียงหัวเอียงข้างเขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็
เป็นอีประเทืองอีประเทือง
อยากได้ยังไงคุณก็เอาไปเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยดูแฟนมวยเขาเก่งครับพี่แก้ว
ครับครับ ครับ
พอดูว่าทางเจ้า
เพชรเอก
เพชรเอกไม่สู้เขาก็แย่งกันเล่นพอแย่งกันเล่นปั๊บพี่แก้วเชื่อไหมครับว่าหมด4ยกเนี่ย
ครับ ครับ
ราคา5-61แต่ยก5เนี่ยทำท่าจะพลิกให้ได้เลยพี่แก้วปลายยก
ก็เพชรเอกออกหมัดใช่ไหม
ถ้าเหลืออีก1นาทีเนี่ยผมว่าพลิกเลยนะครับพี่แก้ว
ฮะฮะฮะ
โอ้โหทั้งต่อยทั้งขวางทั้งต่อยทั้งเตะทั้งเพิ่งจะมารู้ตัวตอนยก5ว่าตัวเองแบบ เป็นรองเยอะ
ครับ
มวยเนี่ยถ้าสู้แต่ยก4เนี่ยผมว่าอย่างนี้เนี่ย
มีโอกาสพลิก
ไม่มีโอกาสพลิกชนะเลยฮะผมว่าพี่แก้ว
ครับ ครับ
ถ้ากลับยกกันยก4เป็นยก5เนี่ยผมว่าทางเจ้า เพชรเอกเนี่ย
จง
ก็ต้องชนะ
ครับ
ครับผม
และที่สุดนะครับครบยกแล้วจงสนั่นจากบ่าวกองสืบนะครับชนะคะแนนในเจ้าเพชรเอกอยุทธนาไปนะฮะ
ครับ
ต่อมาคุ้งก้องบุรีวสังประภัยกับสุมาอี้ สุมาอี้เนี่ย <coughs> ขอไปนะครับที่มีเสียงแกแอมไกลนะ สุมาอี้เมื่อวานนี้นะฮะ ก่อนเข้าสนามหลายท่านเลยนะมาถามผมฮะคุณจินเขาถามว่าสุมาอี้เนี่ยเป็นตัวละคร
ครับ ครับ
ในพงศาวดารอะไรนะครับ
ครับ
ผมว่าบางท่านก็อาจยังไม่รู้นะ
ครับ
ผมก็แจ้งไปเลยนะครับเท่าที่มีความรู้พอที่จะขยับขยายให้ฟังได้นะ
ครับ
ผมบอกเลยซูมาอี้เนี่ยเป็นตัวละครในพงศาวดารจีนนะฮะชุดสามก๊กนะครับ
ครับครับ
แล้วก็อยู่ในช่วงของโจอี้อะไรเขาเรียกโจโฉในช่วงนั้นแต่น้องของโจโฉนะครับดูแลซูมาอี้อยู่นะฮะนี่คือพงศาวดารจีนนะแต่อีกโจอี้หนึ่งนะอีกโจอี้หนึ่งนี่คือโจอี้ในพงศาวดารไทยนะครับผู้ชนะ10 ทิศนะฮะเป็นชาวพม่านะครับโจอี้ชื่อเดียวกันนะฮะแต่เป็นตัวละครนะครับนี่
สุมาอี้กับอี้เหมือนกัน
เหมือนกันนะเหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับ
ก็นี่คือที่มาที่ไปของสุมาอี้นะแล้วก็หัวหน้าคณะก็เลยเอามาตั้งชื่อนะครับเป็นสุมาอี้แต่ใช้ค่ายอจีรวรรณ
ครับ อจีรวรรณสุมาอี้อจีรวรรณ
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้ครับพี่แก้ว
ครับ
มวยเนี่ย ผมว่าสุมาอี้เนี่ย แกจะรู้มากไปนิดนึงแล้วหรือว่าพี่เลี้ยงอาจจะรู้มากไปนิดนึงครับพี่แก้ว
มันจะน่ากลัวเหลือเกินนะฮะ
ผมบอกอย่างนี้ครับพี่แก้วว่าถ้ายก5เนี่ยถ้าสุมาอี้ยังเดินอยู่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าชนะแน่นอน
สุมาอี้ชนะเนี่ยผมว่าได้เสียไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าสมมุติสุมาอี้แพ้นะ ผมว่านะครับเราสังเกตได้แล้วมวยขึ้นมาตามเชิงเนี่ยหมดยกหนึ่งกันเล่นรอดไม่รอดกันเพราะไอ้เจ้าก้องบุรีเนี่ยเป็นฝ่ายตีไอ้เจ้าสุมาอี้เรียกว่ายกแรกเนี่ยทำท่าจะน็อกเลยด้วยซ้ำไปนะ
ครับ ตีแบบเขาเรียกว่าตีขอชีวิต
<laughs> ใช่แล้ว
ถูกไหม
ใช่ตีขอชีวิตเลยนะ
ครับ
และก็ในยกที่หนึ่งเนี่ยราคาตามเชิงตั้งหนึ่งนะผมเห็นเซ้งเด่งคลี
15-1
ตั้ง 15-1 แล้วมีคนร้อง20 รองเซ้งจี้ไปเลยนะ
ครับครับ
แต่ว่ามันลองกันน้อยนะคุณจิ้น
ครับ
คือต่างคนต่างมองเห็นว่ามวยนี่มันจะไปไม่รอดไม่ค่อยมีคนเล่น
เขาเรียกว่าลองแบบล้อมแหลมล้อมแหลม
หลอมแหลมไม่ค่อยมีคนเล่นหรอก
ครับ
ทีนี้ไอ้ตอนช่วงไอ้เจ้าก้องบุรีเป็นต่อเนี่ยนะครับคนเล่นยังน้อยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่พอ4 ยกปั๊บนะฮะกลับมาสุมาอี้เป็นต่อราคาประมาณ11ใช่ไหม
เขาเรียกว่าพลิกกับตาลปัตร
ครับพอกลับตาลปัตรเริ่มมีคนเล่นเลย
ครับ
เริ่มสาดตัวเงินกันเลยนะ
ครับ
เพียงแค่ยกเดียวนะคือยกที่5สุมาอี้เป็นต่อประมาณ11ถึง 12-1 ถูกไหม
ครับครับ
ในยกนั้นนะฮะคนก็ชี้กันไปคือบางท่านก็คิดว่ามีโอกาสพลิกได้ถ้าดูกันสายตาจริงๆมันก็แค่ชิงดำนะ
พี่แก้วผมบอกอย่างนี้นะครับว่านี่คือกรรมการแล้วก็นี่คือการให้คะแนนของกรรมการทุกๆเวที
ครับ ครับ
ถ้าออกจริงๆเมื่อวานนี้ครับพี่แก้วครับผมบอกอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าคะแนนเนี่ยน้ำเงินเนี่ย
ครับ ชนะหรือไม่ชนะ
ชนะไม่ได้ครับพี่แก้ว
<laughs> ถูกต้อง
ชนะไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะพี่แก้วยก1ยก 2เนี่ยเขาได้โอ้โหได้แบบตีแบบถึงขั้นแบบว่าจะเล่นกันรอดไม่รอดตีจนขอชีวิตพี่แก้ว
ครับ เอาอย่างนี้เลยนะ1 ถึง 3นะ1 ถึง 3นะ2 แต้มได้สบายๆถูกไหมฮะและยก4เนี่ยจะสรุปแล้ว2
ครับ ครับ
แต้มได้ไหม
กรรมการให้3แต้ม
<laughs> นี่ไงฮะคือกรรมการมวยไทยอ่ะซึ่งทำให้หลายๆท่านเนี่ย
งง
คลางแคลงใจงงอ่ะงงกับภาพการชกแล้วก็คะแนนที่ออกมาของกรรมการนะครับ
งงงงงง แต่ถ้าให้คะแนนจริงๆเนี่ยผมบอกให้พี่แก้วฟังนะครับว่าต้องให้คู่นี้เนี่ยคะแนนทางเจ้า
ครับ ก้องบุรี
ก้องบุรี
ครับ
48ให้เจ้า
สุมาอี้
สุมาอี้ 47 คนเนี่ยจะตบมือเพราะอะไรรู้เปล่าครับพี่แก้วให้คะแนนทุกยกยก1ให้แดง
ครับก็เท่ากับชนะแต้ม ครับ ครับครับ ครับ
ยก2ให้แดง
ครับ
ยก3อาจจะเจ้าหรือว่า
เจ้าไปได้เจ้าไปได้ครับ
อาจจะออกแดง
ครับ
ยก4ให้ทางเจ้าน้ำเงิน2แต้ม
สองแต้มไปเลยใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ยก5 ต้องออกแดงเพราะแดงเนี่ยได้เปรียบ
ครับ ถูก
ถูกไหมฮะ
ถูกฮะ
คะแนนที่จริงๆถ้าออกละเอียดจริงๆต้องเป็นตามนี้ต้องออกแบบอย่างนี้
ครับคือออกตามภาพการชก
ไม่ใช่ ออกตามภาพการชกแล้วก็ออกตามเหตุการณ์
ถูก
ออกตามที่อาวุธมวยที่ออก
ครับ
ไม่ใช่ออกตามท่านนึกเอา
ครับ
ออกตามเขาเรียกว่าดังที่แต่บอกขอใช้คำพูดแต่นิดนึง
ครับว่า
ท่านออกตามตังไม่ได้ออกตามตรงถูกไหม
<laughs> ออกคุณแต่ก็พูดอย่างนี้เลย
ครับ
ออกตามตังเหรอ
อ้าว ทุกวันนี้ทุกเวทีอยากจะบอกว่าออกตามตัง
ครับ ครับ
ท่านได้ตังฝ่ายไหนมาหรือว่ารับสินบนมาก็ออกตามนั้น
ครับ ครับ
ถูกไหมครับพี่แก้ว
ครับแต่มวยคู่นี้หลังจากตัดสินแล้วเนี่ยนะฮะผมเห็นเลยนะครับพิเชษฐ์ลังสิตนะครับมายืนข้างๆผม
ครับครับ ครับ
โอ้โหถึงขนาดนี้เลยคุณจิ้นยกมือท่วมหัวอย่างนี้เลยนะ
ครับ
อันนั้น กับผมอยากจะเอาภาพตรงนั้นอะไปให้กรรมการดูว่าเขาคิดยังไง
ครับ
เหมือนว่าโอ้โหโล่งอกไปมีโชคแล้วมวยคู่นี้กูไม่เสียเพราะไอ้เจ้าพิเชษฐ์ลังสิตเนี่ยเขาจะเล่น4ยก ถูกไหม
ครับ
แล้วมวยคู่นี้ถ้าพูดถึงตัดสินตามสายตาอย่างที่คุณจิ้นพูดนะคือ เสมอไม่ได้ชนะอย่างเดียวครับคือก้องบุรีต้องเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่เมื่อกรรมการประกาศคะแนนออกมาก็3เสียงเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
คือ48ต่อ48นะครับก้องบุรีกับซูมาอี้เสนอกันไปนะครับ
เสมอครับเสมอ
ครับเสมอกันไป
ครับ
มาถึงคู่วันชัยกับชัยสิรินะครับคู่นี้ขึ้นมาเสมอชัยสิริ
ครับ
แล้วก็ชกไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าหมด3ยกนะ
ครับคู่นี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับพี่แก้ว
ครับ
ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับพี่แก้วว่านี่คือมวยแล้วก็นี่คือการออกอาวุธมวยเนี่ยพอทางฝั่งเจ้าชัยสิริ เดิน
ครับ
เจ้า วันชัย
แล้ววันชัยถอย
ก็จะทำอะไรไม่ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
พอทางเจ้าวันชัยเดินชัยสิริก็รับอาวุธ
ครับ
มวยเนี่ย ถ้าผมเป็นหัวหน้าคณะของชัยสิริเมื่อวานเนี่ยผมว่าน่าจะปิดประตูแพ้
3 ยกนะดูว่าดู
เพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่ว่า 3ยก4ยกหรือว่าแก้มือกันใหม่เนี่ยพี่แก้วผมบอกให้ฟังว่า
อาวุธเหนือกว่า ครับ
ไปซ้อมให้แข็งแรงแล้วก็เอาตัวใหญ่ๆปั้มแล้วก็ไล่ ขึ้นคออย่างเดียวแล้วก็ให้ชัยสิริเนี่ยผลักแล้วก็ออกตีนแล้วก็มีลูกเข้ามาข้างหน้าก็มีเข่าซ้ายยัดเข้าไปก่อน
ครับ เรียกว่ามีดักแทง
เขา จะ พูดง่ายว่าพยายามอย่าไปสู้ใดเยอะพูดง่ายเขาเรียกว่ามวยเนี่ยเราต้องต่อยรู้เขารู้เรา
ครับครับ แต่มวยคู่นี้ถ้าเราดูตามภาพการชกจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ผมว่า3ยกเนี่ย ชัยสิริได้เปรียบไหมได้แต้มไหม
ได้เปรียบครับได้เปรียบครับ
ได้เปรียบแล้วยก4แพ้ชัดเจนใช่ไหม
ครับ ยกสี่นี่เสียเปรียบทางวันชัยชัดเจน
ครับชัดเจนเอาสรุปแล้ว4ยกก็ต้องกระชิงดำแต่ราคาเนี่ย4ยกเป็นต่อประมาณเท่าไหร่ฮะ
8-1 8-1
8 1 11ถ้าเรามาดูยก 5คุณจิ้นว่ายก5เนี่ยแลมโบ้ได้ป่ะอาวุธ
ครับ ไม่ได้ฮะแพ้ชัยสิริ
ใช่ไหม แพ้ชัยสิริแต่คะแนนมันออกมานะเรียกว่าราคาบนล็อกแล้วก็ภาพการชกมันสวนกันคือชัยสิริเตะได้ทำได้ต่อยได้หักล้มได้
ครับ
ไม่มีเสียงเฮไม่มีราคากลับ
เขาเรียกว่ามันมาแล้ว
<laughs> แต่อะไรนะของคุณที่เมื่อกี้บอกว่าแต่พูดมา
สายตรงมาแล้ว
สายตรง แพ้สายแพ้ตังอะตังแพ้ตรงเรื่องอะไรของคุณอะนะครับ
ครับ
ก็นี่ไงผมถึงงงไงว่าเอ๊ะมวยคู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าตามภาพการชกแล้วเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันต้องเสียวกันบ้างแต่คู่นี้ไม่เสียวนะครบยกแล้วกรรมการให้วันชัยนะครับวันชัยและโบอีสานชนะคะแนนชัยสิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์ไปชนิดเรียกว่าราคาต่อรองบนล็อกนะฮะหายนะครับแต่ว่า
สี่ยกนี่เขาเรียกว่าเล่นกันหน้าเดียวครับพี่แก้วสี่ยกนี่ไม่มีสองหน้า
ครับเล่นหน้าเดียว ครับ
ไม่มีหน้าด้านหน้าทนอันนี้มีแต่หน้าตรงอย่างเดียว
ครับ ครับ
หน้าตรงนี้ก็คือว่าส่งมาแล้ว
<laughs> ครับ แล้วก็มาถึงคู่เอกครับคู่เอกก็พนมรุ้งเล็กนะครับกับ <coughs> เอกมงคลไก่ย่างห้าดาวนะครับมวยคู่นี้รูปร่างไอ้เจ้าพนมรุ้งเล็กเนี่ยเสียเปรียบนะ ขึ้นมาราคาได้เล่นเลยนะฮะระฆังดังเป้งยกที่หนึ่งก็มีร้องกันแล้วนะครับ
เสมอไหนเสมอกันนะพี่แก้วยันแล้วก็1,900
เหมือไหนเหมือนกัน
ลอง90 ลอง
ครับ
ครับ
หมดสองยกขึ้นยกที่สามราคาเดิมนะแต่อยู่หนักไปทางไอ้เจ้าเอกมงคลนะครับเคียงเสมอน้ำเงินแต่90รอง1,900รองเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
พอ3ยกขึ้นไปแล้วหมด3ยกขึ้นไปแล้วนะครับราคาอยู่ทางไอ้เจ้าเอกมงคลเนี่ยเป็นต่อประมาณ314รองประมาณนั้นนะครับแต่ดูตามสายตานะผมว่านักเลงเข้านักเลงต่อต้องต่อ
หมด 3 ยกราคาอะไรนะพี่แก้ว
314รอง
ไม่น่าใช่
ใช่ไหมฮะ
หมด3 ยกราคา41 4 4ประมาณ451ครับพี่แก้ว
อ๋อ451เหรอ
ครับผมแน่นอนนะผม
ครับ
ต่อ 41
ต่อมาด้วยผมเห็นแล้วมีแน่ยิงมาให้กี่หมื่น 40,000
ต่อ 41 ต่อ41มาประมาณ 3-4 หมื่น
ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ตอนหลังก็ไหลไป51
ครับไหลขึ้นใช่ครับใช่ครับไหลขึ้นนะ
ก็พอขยับต่อปั๊บก็ไหลไป51 พอจะปล่อยตัวออกมาก็781แต่ต้นยกก็เสียวหน่อย
ครับ ครับ
แต่พอกลางยกก็เขาเรียกว่าพอคล้องได้ก็เหมือนแบบเกาะติดคิดตัง
ครับ
พอเหนียวคอได้พอโน้มคอได้ก็ทางเจ้าพนมรุ้งเนี่ยลักษณะจะไม่เอาอีกแล้วกับเอกมงคล
เล็กฮะตัวเล็ก
ปะทะไปปะทะมาสู้ไม่ได้ครับพี่แก้ว
ครับสู้ไม่ได้แข็งแรงสู้ไม่ได้อายุมวยก็มากด้วยนะฮะ
ถูกไหมฮะ ครับ
ครับแล้วก็ไอ้เจ้าเอกมงคลนะครับชนะคะแนนพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่เก้าไปชนิดเรียกว่าแรกๆทำท่าเสียวนะฮะทำท่าน่ากลัวนิดเดียวนะฮะแล้วท้ายปลายขาดครับเอกมงคลชนะนะครับ
ครับ ครับ
นี่คือผลการชกในรายการของ ศึกเพชรยินดีเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งบรรยากาศก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะกระแสการเล่นได้เสียก็พอใช้ได้นะครับ
แล้วเมื่อคืนนี้มีการพูดคุยกันนะฮะพี่แก้ว
ครับครับ
ว่า วันที่5กับวันที่8เนี่ย ยอดค่าผ่านประตู รายการไหนจะเยอะกว่ากัน
ตอนนี้เลทเปิดแต่เลทมวยไทยออนไลน์เราไม่ได้เปิดนะแต่เลทข้างนอกเขาเปิด
แต่ผมก็อยากจะเปิดเหมือนกันนะ
อยากเปิดนะ
เปิด
อยากเปิดนะฮะ
ครับ
ถ้าอยากเปิดได้เสียเลยนะฮะเพราะว่า
ครับ
เวลานี้นะครับถ้าตามสายตานะครับการประกบคู่ระหว่างวันทรงชัยกับวันมิตรชัยนะครับ ทั้งสองรายการเนี่ยอัตราค่าดูเท่ากันนะครับคู่มวยใกล้เคียงกันนะ
ครับครับ
เพียงแต่ว่าเท่าที่ผมคิดนะฮะตัวผมเองคิดว่ายี่ห้อวันทรงชัยสาวกเขาอาจจะมากกว่า
ครับ อันนี้ผมบอกให้พี่แก้วฟังนะครับว่า
ครับ
แต่ถ้าพี่แก้วไปเทียบ คนไทย
ครับ
อาจจะเยอะ
ครับ
อาจจะนะอาจจะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเทียบฝรั่งแล้วสู้ไม่ได้
อ๋อแน่นอนผมกำลังจะพูดถึงว่าฝรั่งชั้น ringside เพราะว่ารายการของวันทรงชัยเป็นวันจันทร์
ครับ
และผมยืนยันเลยนะครับว่าวันจันทร์กับวันพฤหัสเนี่ยชาวต่างชาติและชั้น ringside เนี่ย ต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามนะ
ผมกราบเรียนกับพี่แก้วอย่างนี้ครับกราบเรียนกับแฟนๆมวยไทยออนไลน์แล้วก็แฟนๆ
ครับ
ทางบ้านที่ว่าผมมาพูดเนี่ยก็เหมือนกับว่าอยากให้ท่านไปเปรียบเทียบดูไปเป็นข้อคิดดู
ครับ ครับ
ว่า อย่างที่ผมพูดเนี่ยกับพี่แก้วพูดเนี่ย
ครับ
เราเอามาถกกันเราเอามาพูดคุยกัน
ครับ ครับ
เราไม่ได้มาทะเลาะกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยพี่แก้วเชื่อไหมครับว่าแฟนมวยแสนชัยเนี่ยเขาเยอะมากแฟนมวยต่างชาติมันจะกินกันตรงนี้
อ๋อ วันนั้นมีแสนชัยคือวันที่8แสนชัยพีเคมวยไทยยิมเนี่ยชก
ถูกต้อง
ใช่ไหมแต่รายการของแล้วคุณไม่คิดถึงว่ารายการวันทรงชัยก็มีหลังสวนก็มีพงศิรินะ
หลังสวน อันนี้เนี่ยผมถึงบอกพี่แก้วไงครับว่ามันได้เสียกันอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
1สาวกวันทรงชัย
ครับ
2ได้ชุนเข้ามาเพิ่ม
ครับ
ช่อง7เข้ามาเพิ่ม
ครับ
รายการทีวีเหมือนกับเขาเรียกว่าแฟนมวยทีวีช่อง7มาเพิ่ม
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยพี่แก้วเขาถึงมีการเล่นกันไงฮะ
ครับ ครับ
ว่า ยอดวันที่5กับวันที่8เนี่ยใครจะเยอะกว่ากัน
ครับแต่ถ้าไปคิดถึงฝรั่งชั้น ringside นะหรือฝรั่งชั้น2ชั้น3นะฮะ ผมว่าทางคุณมิตรเนี่ยได้เปรียบก็คุณคิดดูนะฝรั่งชั้น ringside เนี่ย 3,000 บาทนะ
ครับ
เข้ามาคนหนึ่งเท่ากับคนไทยต้องซื้อตั๋วถึงกี่ใบถึงจะเท่าฝรั่ง
3 คน
3 คนไม่ได้นะเพราะอันนี้มันบาท 700
3 คน 350
ก็
3 คน
เอาชั้น2 700
ชั้น2 700ก็4 คน
4 คนใช่ไหม7 4 28 4 คนกับ1คน1คน
เขาเรียกว่า4 ต่อ 1ถูกไหม
4 ต่อ 1ฝรั่งมา2 คน คนไทยต้องเพิ่มเพื่อ8 คนถึงจะเท่าฝรั่ง2 คน
เขาเรียกว่า1 คูณ 4อ่ะ
ครับ
ถูกไหม
ครับครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรายการวันที่5กับวันที่8นี่น่าคิดมากนะว่า
เขาเล่นกันได้เสียนะพี่แก้ว
ล่ะตอนนี้เหรอ
ก็เมื่อวานนี้ผมมีการไปพูดคุยกับบักโจ้โคราช
ครับ
ใหม่ๆบักโจ้ก็จะเสมอวันที่ 5วัน
วันทรงชัย
เสมอวันทรงชัยพอผมจะเล่น
ครับ
บักโจ้บอกว่ากับเจเจไม่เอาเขาบอกเนี่ยเขากลัวสีเสื้อ
ทำไมฮะ ครับครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยใครจะเล่นกับผมก็ยังเล่นได้นะพี่แก้ว
ราคา
ราคาเสมอ
อ๋อเสมอคือคุณเสมอว่ารายการวันมิชัยยอดมากกว่า
ผมว่าวันที่8ยอดมากกว่า
คือหมายถึงว่ายอดมากกว่านี่ รวม3ชั้นนะ
รวมเลยฮะ
รวม3ชั้นไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ringside ชั้น2ชั้น3อะไรก็ดีนะฝรั่งมังค่ารวมหมดเอาว่าตัวยอดตัวเลขจริงๆ
อันนี้เนี่ ยผมไม่ได้ ว่าใครจัดมวยดีหรือไม่ดีถูกไหมครับพี่แก้วเขาเรียกว่าเอายอดอันนี้เนี่ยต้องฟังให้ดี
ครับ ถูกต้องฮะถูกต้อง ครับ ครับ
ไม่ใช่พอผมพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวคนจะไปพูดแล้วก็ไปบอกคุณชุนหรือว่าบอกคุณทรงชัยบอกโอ้โหดูจิ้นมันเชียร์ออกหน้าออกตาเชียร์วันที่8ออกหน้าออกตาไม่ใช่
ครับครับ ครับ
เราเอาความจริงมาพูดพี่แก้ว
ก็
เราเอาความถูกต้องแล้วก็เอาความที่ว่าใจเราคิด
ครับ
แต่ถ้าใจคุณคิดว่าวันที่5 คุณก็มาเล่นกับผมได้
ครับ คือคุณจิ้นชี้แจงไปแล้วว่าความรู้สึกของคุณจิ้นเนี่ยมองลักษณะนี้ว่าฝรั่งเนี่ยถ้ามันมากกว่าโดยเฉพาะวันพฤหัสนะและที่สำคัญมันมีแฟนคลับของแสนชัย
แสนชัยแฟนคลับของแสนชัยเขาเยอะพี่แก้ว
นี่คุณจิ้นมองมุมนี้แต่อีกมุมหนึ่งที่เขามองคือเขาเห็นยี่ห้อวันทรงชัย
ครับครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อที่มีสาวกเยอะ
ครับ
แล้วก็คุณจิ้นคุณซิน คุณชุนเองเนี่ยก็มีแฟนคลับทางช่องเจ็ดสีถ้ารวมตัวกันเข้ามาเขาก็คิดว่ายอดน่าจะดีกว่าอันนี้เป็นมุมมองฮะเป็นมุมมอง
ครับ มุมมองเขาเรียกว่ามาถกกันนะพี่แก้ว
ฮะ
มาถกกันว่า วันที่5 กับวันที่8แต่เขามีอย่างนี้นะสัญญากันอย่างนี้พี่แก้ว
ครับ ครับ
สมมุติว่าถ้าค่าดู ไม่เท่ากัน ยกเลิก
เอาต้องยกเลิกสิเพราะเยอะไอ้ค่าดูสมมุติว่า เป็นรายการวันทรงชัยเกิดมวยถอนขึ้นมาแล้วก็ค่าดูลดลงไปนะฮะ
ครับครับ
อันนี้แน่นอนฮะต้องยกเลิกกันเลย
ก็ สมมุติวันธงชัยรายการ มีนักมวยถอน
ครับ
เหลือ320 สมมุติ
ครับ ครับครับ
ทางวันมิตรชัย
ครับ
350อย่างนี้ก็ถือว่ายกเลิก
มันแตกต่างกัน
แต่มีอีกกรณีหนึ่งพี่แก้ว
ครับ
ถ้าค่าดูต่างเท่ากัน
ครับ
320กับ320เท่ากัน
อ๋อถ้าเกิดว่า
อย่างนี้นี่ถือว่าได้เสีย
สองรายการเนี่ยเกิดมีมวยถอนแล้วก็ปรับราคาเป็น200 320เท่ากัน ยังต้องเล่นกันอยู่
สรุปแล้วคือว่าถ้าค่าดูเนี่ยเท่ากัน
นะฮะ
ก็ถือว่าได้เสีย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับครับ
จะเปลี่ยนจะถอนจะอะไรยังไงก็ถือว่าได้เสีย
ครับ
กติกาเขามีอย่างนี้
ครับ
แล้วก็เขาเล่นกันอย่างนี้
ครับ
เวลานี้ผมก็อยากจะเปิด
เปิดเลทเปิดเลทแต่
ที่ <laughs> เปิดใครต่อรองผมว่า
ข้อสำคัญตรงนั้นฮะเล่นเยอะไม่ได้นะคุณจิน
ครับ
สมมุติว่าผมเล่นไปล้านหนึ่ง
ไม่
ผมไปซื้อตั๋วตั้ง500,000นะ
พี่แก้วอย่าไปคิดถึงเล่นถึงล้านหนึ่งเล่นแค่สักหมื่น
ครับ
20,000 2-3 หมื่น
อ๋อ
3-4 หมื่น 4-5 หมื่นอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับครับ เรียกว่าทำให้เล่นไปแล้วแต่งตัวไม่ได้ว่างั้นแหละ
เขาเรียกว่าเล่นแล้วพอหอมปากหอมคอเล่นแล้วมีสีสันนะ
ครับครับครับอันนี้
ครับผม ครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพักสักครู่ฮะพี่แก้วแล้วช่วงต่อไปเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับผม
ครับครับ ครับ
Silent prayer for faith departed.